ของแน่จริงเพลงนี้
ลมหนาวพัดผ่าน ไปนานแล้วใจก็ยังเหน็บหนาวหน้าหนาวเหมือนเก่า คงมีแต่เราที่หนาวกลางเมษา สงกรานต์ปีนี้โดนสาดแต่ละที่แทบจะหลั่งน้ำตา ไม่โสดก็ไม่รู้ว่าสงกรานต์นี่นะมันหนาวใจอย่างแรง ขาดความอบอุ่นมากๆขาดความรักอาการรุนแรงเมษาน่ารักมันแร
นึกว่าจะจบ ร้องร้องเลย intro มันยาว
ง
นอกจาก intro ยาวแล้ว
หนาวใจ เข้าขั้นรุนแรงอยากขอแบ่งอ้อมแขนของคุณ
เอาให้คุ้ม intro มันยาวร้อง
ขาดความอบอุ่นอย่างนี้ช่วยกอดหน่อยสินึกสิว่าทำบุญ
เขินนะเนี่ยเขินเขิน ยาวเกิน
ถ้าตักยังว่างพอให้หนุนขอความอบอุ่นอยากให้คุณเป็นแฟน
อ้าวจบกันดื้อๆนะนะ intro แม่งยาวโคตรอ่ะ
พี่ตุ้ย ปล่อยฉันไป ปล่อยฉันไป ยังจะดีกับเธอเสียกว่า
คนละเพลง
ดีกว่ามีฉัน ดีกว่าที่แล้วมา
ไม่มันเคย
ฉันขอให้เธอ
featuring กับวงไง ที่ที่มันร้องเป็นลูกทุ่งอ่ะ
เข้าใจ ยิ่งใกล้ชิดกัน ยิ่งเห็นชัดเจน ว่าเป็นอะไรที่มันไม่ใช่
ยาว
ฉันอยู่บนพื้น เธออยู่บนฟ้าไกล อย่ารั้งฉันเอาไว้เลย ฉันไม่ใช่คนดีพอ ฉันก็แค่เพียงมีใจ รักเธอมากจนไม่อยากให้เธอรัก อย่ารักฉันเลยคนที่มันไม่มีอะไร ตัดใจเสียจะดีกว่า อย่าฝืนความจริงอย่ารักฉันเลยคือละวันของเธอยังไกล เก็บใจไว้จะดีกว่า ไว้รักคนที่ดีกว่าฉัน
ทุกวินาทีที่มีอยู่ ทุกทุกนาทีที่อยู่เคียงข้างกันฉันและเธอทุกวินาทีฉันรู้อยู่ ทุกทุกนาทีต่างมีความสำคัญจะทำตอนนี้ดีๆตราบที่เรายังคงมีกันจะไม่มัวฝันไปแสนไกล ขอดูแลแค่นาทีนี้จนสุดใจ ไม่มีพรุ่งนี้รักเราจะมีเพียงวันนี้รออยู่ปล่อยวันพรุ่งนี้ให้ฟ้านำทางต่อไป หน้าที่ของฉันแค่เพียงรักเธอวันนี้ทั้งหัวใจ จะทำเวลาเท่าที่มี ให้เป็นความทรงจำจากวันนี้ ถึงจนตาย
ในเวลา
ในเวลาที่เรา หมด เหน็ดเหนื่อยบนทางที่เดินมาไกลแสนไกล
ด้วยมือของใครคนหนึ่ง ที่รักและหวัง ดีอาจทำให้เราลุกเดินก้าวต่อไป
ในเวลาที่เรา สับสน ก็อยากมีใครสักคนเข้ามาหา กัน
แค่เพียงถ้อยคำคำหนึ่งจากคนที่เห็นใจ ไม่มีเสียงใด เกินกว่าคำนั้น
เพียงความห่วงใย ที่เรามอบให้กัน ก็พลังปาฏิหาริย์ในหัวใจ ความรักเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ทำให้โลกเคลื่อนไหว พลังแห่งรักจะพาเราไป
สู่วันที่สวยงาม
จะวันหรือ
มันหายไปสู่วัน
จบแบบนี้วันเปล่าวัน
ที่สวยงาม วันพี่ขอขอมอนิเตอร์ขึ้นอีกนิดนึง
ถ้าเอาสองอย่างก็ได้ทางกับวันไป
สุดสุดท่านที่สวย
สุดทางก็วัน
สุดสุดทางที่
เอาพี่อัดกันดีกว่า
สวย สู่วันที่สวยสวย
เอากันเลย
เฮ้ย
ไม่ขึ้นได้ไหมคะ
ฮัลโหล ฮัลโหลขอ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 ซ้อมก้อนนี้อีกรอบได้ไหม อืม
ให้น้องอีกรอบ
ขอไม่
พี่ครับอันเนี้ยเราสามารถเดินขึ้นหน้าได้น่ามากขนาดไหนครับ ใกล้มอนิเตอร์ที่สุดก็ยังก็ยังได้
ทุกๆนาทีต่างมีความสำคัญเราที่เรายังคงมีกันจะดูแลแค่นี้
ประมาณนี้ได้
พรุ่งนี้ที่ของฉัน จะทำเวลาเท่าที่
มองเกินไปแล้ว บอกว่าให้หันมาม
น้องน้องบอกว่าให้หันไปมองกันบ้าง
ในเวลาที่เรา หมดหวัง เหน็ดเหนื่อยบนทางที่เดินมาไกล แสนไกล
ด้วยมือของใครคนหนึ่ง ที่รักและหวัง ดีอาจทำให้เราลุกเดินก้าวต่อไป
ในบางครั้งที่เรา สับสน ก็อยากมีใครสักคนเข้ามาหา กัน
แค่เพียงถ้อยคำคำหนึ่ง จากคนที่เห็นใจ ไม่มีเสียงใด ดีเกินกว่าคำนั้น
เพียงความห่วงใย ที่เรามอบให้กัน ก็พลังปาฏิหาริย์ในหัวใจ ความรักเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ทำให้โลก เคลื่อนไหว พลังแห่งรักจะพาเราไป
พี่พี่นี้ลากยาวเลยแล้วกัน ประโยคจบพี่นี้คนเดียวเลยสุวรรณที่สวยงามพอนัจะลากไป
สู่วันที่สวยงาม
แล้วทำหน้าสวยๆ
พี่ทำได้แค่นี้
<laughs> สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว ประมาณนั้นแหละ โอเค โอเคครับ